ตอนนี้ยังไม่ลบสักไม้เลยนะทุกคนนะ ใครอยากได้สูตรสามารถทักเข้ามาได้เลย สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรไปฟรีๆเลยนะจ๊ะ มาเปิดมาสวยๆนะหมวยนะ โอ้โห 9 ขอบมา โอ้โห 3 ดึง 3 เข้าเฉย แต้มมา สวยงามทุกคน อุ้ยอย่านะ สวย สวยจริง สวยจริงทุกคน โอ้โห 4 แต้มบวกมาอีก 300 ใครที่อยากตามนะสามารถตามมาได้เลยนะทุกคนนะ รับรองว่าปังแน่นอนนะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับน้องไม้อีกเช่นเคยนะ วันนี้เราก็จะมาตามสูตร AI บาคาร่ากันนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ทุน 200 บาท เราจะไปที่ห้อง C นะทุกคนนะ C0 เอ้ยไม่ใช่ C0 ดิ เราจะเล่นแบบว่าห้องที่เป็น C นำหน้านะทุกคนนะ อ่ะ วันนี้อยู่ที่ C05 มาอัตราการชนะอยู่ที่ 100%นะทุกคนนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อ่ะ ไม้แรกรอสูตรสักครู่นะ โอ้ยน้ำเงินก็สวยอยู่นะ น่าจะยังไหลได้อยู่ อ่ะ รอบนี้สูตรบอกไป player เราขออัดไปที่ player เลยแล้วกันนะทุกคนนะ ไปยาวๆ 6ว่ะ 3 2 มา โอ้ย ขอแต้มเถอะ สวยงามทุกคน โอ้โห ดึง 3 เข้า บวกมา 200 นะรอบแรกสวยจัดนะทุกคนนะ อ่ะ ขึ้นมา 400 ไม้แรกก็บวกไปเลยนะจ๊ะ มา เดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะทุกคนนะถ้าใครอยากได้สูตรบาคาร่านะก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะทุกคนนะ สมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีเลยเด้อ อ่ะรอบนี้สูตรบอกไป player ค่ะทุกคนเราก็อัดไป player เลยแล้วกัน อ่ะรอบนี้ไป 150 นะ ไปแบบเบาๆ ยาวๆ ไปค่ะ โอ้โห 3 แต้มอุ้ยอย่านะ สวยงามทุกคน โอเค ไม้นี้ก็บวกมาอีก 150 นะทุกคนนะ โอ้โห คือแต้มเดียวบุดบิดมาก ขึ้นมา 550 แล้วนะตอนนี้ก็ถือว่าสวยงาม ใครที่อยากตามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะทุกคนนะสมัครสมาชิกวันนี้รับสูตรฟรีไปเลยนะจ๊ะ อ่ะรอบนี้สูตรว่าไง